สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของลุงส่งนะคะ ลงให้ก่อน 1 วัน วันนี้เป็นวันที่ 25 เนาะ พรุ่งนี้ลาวพัฒนา 26 ถึงจะออก มื้อนี้เป็นวันอังคารเนาะค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของลุงส่งนี่แตกทั้งบนและล่าง เข้าไปเต็มๆ เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งหลายๆ เด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เพราะเลขทุกตัวให้เป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุด แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่า ที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กราบขอบพระคุณหลายๆ เฮาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นของลุงส่ง เป็นจั่งใดพ่อแม่พี่น้อง มีไผได้ไผหมานกับลุงส่งบ่ แตกบนล่างเข้าตัวเน้นตัวเจาะ แตกสุดๆ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด มีใครได้ใครตามของลุงส่งไหมเนาะ กลับมาผงาดอีกแล้วค่ะ กลับมาผงาดอีกแล้ว อย่าลืมว่าของลุงส่งนี่ เคยแตกสามตัวพุ้นเด้พ่อแม่พี่น้อง แฟนคลับลุงส่งรู้อยู่ดอกเนาะ แต่ว่า FC ใหม่อาจจะยังไม่รู้ เพราะว่าตัววิ่งตัวรูดยังมาตลอดอยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง ยังเดินดีตลอด แต่จับคู่ก็สิมีเข้าแน่หลุดแน่ช่วงหลังๆ มานี่เนาะ เมื่อก่อนนี่โอ้โห สุดยอด แต่ว่าเบิ่งจับการนั้น ตัวรูดยังมาให้เห็นตลอดพ่อแม่พี่น้อง แล้วกลับมาผงาดแล้ว แตกบนล่าง บนออกไปที่ 28 ตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆ ตัววิ่งตัวรูด มาทั้งบนทั้งล่าง หลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบมาหมดเลย 5 มาบนล่างได้พ่อแม่พี่น้อง 8 มาบน จับคู่แม่นมาก 8 เอ้ย 28 ตรงๆ แตกล่างแตกบน คันผู้ใดบ่ทันได้บ่ทันตาม มื้อนี้มาจับตามองเด้อ มาจับตามองว่าของลุงส่งสิเป็นจั่งใด คันผู้ใดยังบ่ทันได้ได้ บ่ทันได้ตาม ห้ามพลาดเด้อค่ะ ห้ามละสายตานี่แหละ มาดามว่าเนาะ เผลอปุ๊บเข้าปั๊บ พอเผลอปุ๊บของลุงส่งเข้าปั๊บเลย เอาละ เฮามาเบิ่งว่า สรุปทุกเซียนเนาะ14เซียนมีผู้ใดเข้าแน่ บอพาโชค2งวดติด บอพาโชค2งวดติด ของ เข้าตัวประกันอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เข้าตัวประกันได้ค่ะ ประกันนี่ กันไว้มี90มี82วงกลมให้พร้อมเด้เน้นให้พร้อมว่ากันอยู่แต่ว่าเน้นเลย ว่าตัวกันอยู่แต่ว่าเน้นมาอีหลีพ่อแม่พี่น้องเข้า ตัวประกัน2งวดเลยเด้ งวดนี้ก็เข้าตัวประกันเด้ค่ะ ประกันไว้50เข้าตัวกลับคือกัน เข้าตัวกลับคือกัน2งวดติดค่ะนี่ก็5เอ้นี่ก็82เข้าตัวกลับ2งวดติดของบ่อผ้าสูบ เข้าแต่ตัวประกันเอาสิบ่ได้เบิ่งแต่ตัวประกันซะบ่น้ออันบ่อผ้าโชคเอ้ยคันให้มาบัดนี้เนาะ สิจับตามองเล็งไปแต่ตัวประกันซะบ่น้อบาดนี้เนาะ เอาแล้วก็ต่อไปเป็นของอัน แมวน้อยนำโชคกับเข้ากับปังพ่อแม่พี่น้อง แมวน้อยนำโชคกับเข้ากับปัง เข้าตัวเน้นตัวจอได้ค่ะเน้นให้แค่3หางให้มา4หาง เข้าไปที่54เข้าตัวกลับ แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ ใกล้สิแตก3ตัวแล้วพ่อแม่พี่น้องใกล้แล้วใกล้แล้วของบอก็ของแมวน้อยนำโชคอยู่ในสรุป14เซียนดังเนาะ13 14เซียนนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็คนสารคามคนสารคามเพิ่งกลับมาเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง เพิ่งกลับมาอีกรอบเนาะ ก็เข้าไปที่28เข้าตรงๆแต่บ่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะให้6หางเนาะค่ะ ให้แค่6หางงวดนี้ไม่ได้ให้เยอะ เข้าไปแล้ว ของเซียนซุ่ม ของเซียนซุ่ม ว่าไปเด้อไปเด้อว่าสั่นกอดข้อกันมาพ่อแม่พี่น้อง4กับ5แต่บ่ได้จับคู่จับให้55เนาะออก45ให้44ออก4 45เนาะ ของเซียนซุ่ม จับตามองเด้อพ่อแม่พี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ให้แค่4หางเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกต้อง กราบขอโทษขออภัยแฟนครับเข้าตัวรวดเด้บ่ยังบ่พลาดเด้ยังบ่หลุดค่ะยังบ่หลุด ยังไม่หลุด ของหลวงพี่แขกเข้าไปที่8จับคู่ให้ ไม่ถูกเนาะใกล้แล้วใกล้แล้วพ่อแม่พี่น้องให้อัน มี6มี5มี6มี5แต่ว่าบ่มี4เนาะเอา รอติดตามมักของผู้ใดเฮาถ้าจิ้มของผู้นั้นเนาะ ของปู่โคราช ของปู่โคราชเข้าไปตัวรูดเนาะ จับคู่ให้ไม่ถึง เพราะว่าเน้นให้ที่2รูดที่2รูดคือรอด อันผู้ใดรูดรอดแท้เนาะของปู่โคราช แล้วก็ของแม่มารวย ของแม่มารวยเข้าไปที่8จับคู่ให้บ่ถูกพ่อแม่พี่น้อง8มันมี81บ่เอา82เนาะ อ่ะมาที่8มาที่8ของปู่07ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนครับปู่07เพราะว่างวดก่อนเข้าเนาะของปู่07เนาะ ข่าวว่าโอ้ของปู่07กอดข้อกันมางวดก่อนเนาะ งวดนี้ หลุดของกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องอสมเจียดก็หลุดเนาะ ของอสมเจียดหลุดของเจตาพารวยก็หลุด ของอสุพานก็หลุด ของอปอยเปตก็หลุด ให้เม็ดเดียว หางวดก้อนเข่างวดนี้ให้7มาแต่จับคู่เฉียดมากพ่อแม่พี่น้อง จับคู่ให้เฉียดมาก27ออก28อ่ะรอติดตามชมมักของผู้ใดคอมเมนต์มา ชอบของใครคอมเมนต์มาบัดนี้มาเบิ่ง เจ็ดเซียนดังเนี่ยบัดนี้พ่อแม่พี่น้อง มาดูเจ็ดเซียนดังหน่อยเฮาให้เบิ่งก่อนเนาะก่อนสิไปเบิ่งของลุงทรงที่แม่นให้เบิ่งหลายเนาะมาดามมาติ เอาก่อนสิไปเบิ่งของลุงทรงเฮามาวิจัยก่อนพ่อแม่พี่น้อง อดใจรออดใจรอ ลืมเบิ่งกล่องให้ตัวละจักเป็นทรงใด เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง3ตัวมา1ตัวถึง2ตัวหลักหน่วยมาเด้อค่ะยังบ่หลุดเด้ ยังบ่หลุดยังใส่ได้อยู่พ่อแม่พี่น้องยังใส่ได้ มีไผต้องการอีกบ่ ยังมาให้เห็นนะคะยังมาให้เห็น5ยังมาหลักหน่วย เน้นหลักหน่วยก็มาหลักหน่วยแต่จับคู่ให้บ่เข้าเนาะ หลัก10ไม่เดินงวดนี้พ่อแม่พี่น้อง หลัก10บ่เดิน ถ้าใครต้องการเดี๋ยวลงให้3ตัวต้องมาให้เห็น1ตัวถึง2ตัวหลักหน่วยเข้าที่5 4 4 5มาขันมาหลักหน่วยมาหลักร้อยเลยทันที เข้าทั้งบนและล่างเด้นี่ เข้าทั้งบนและล่างเด้นี่ หลักหน่วยหลักหน่วยและหลักร้อยนี่ ถือว่ายังไม่หลุดเนาะ ถือว่ายังบ่หลุดพ่อแม่พี่น้อง เอาคันอยากได้กับบอกมา งวดที่18แล้วนี่เข้าไป อยากได้ก็บอกมา เดี๋ยวจะจัดให้เนาะ ของชอแซ่ชัยกลับมาอีกแล้วค่ะ เข้าไปอีกแล้วค่ะ ของชอแซ่ชัย 8228 ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะ เพราะว่าให้แค่สี่หางพ่อแม่พี่น้อง เน้นให้ 5 เอ้ย 81 เนาะ มาออก 82 เอ้า ดีใจกับผู้ที่ตามผู้ที่ได้เนาะ ของซองสุวรรณก็ถือว่ายังไม่หลุด ซองสุวรรณงวดก่อนของเพิ่นเข้า 50 เด้อค่ะ เข้า 50 เนาะ ถือว่ายังบ่หลุดเด้อของซองสุวรรณนี่ ยังถือว่าเดินดี ตัววิ่งตัวรูดยังผ่านตลอด ของเพิ่นมาหลักสิบเนาะ สี่มาหลักสิบ มีซองสุวรรณกับของชอเศรษฐ์ชัยละหลักสิบ หลักสิบที่มาบ่อย เลขล็อกกิ๊ก เข้าไปแต่ตัวรูดจับคู่ให้ไม่ถูกเนาะ เฉียดเฉียดพ่อแม่พี่น้อง เฉียดเฉียด ล่อล่อ เลขลับนางฟ้าหลุดกระจุย ต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับ เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้านี่คือของมาดามแท้ เข้าคักๆ แล้วก็หลุด งวดก่อนแตกบนล่าง แตกสามตัว งวดนี้หลุดแบบกระจุย แต่จับตามองเด้อ บ่แน่เด้อค่ะ ไม่แน่นะ พรุ่งนี้อาจจะเป็นของเลขลับนางฟ้านะ เลขนี้ที่มาหลุด เซียนหนุ่มหลุด มาดามกะหลุด พ่อแม่พี่น้อง เข้าแล้วหลุด ดารารับเชิญ ซ้ำดารารับเชิญเนาะ อ่ะ หลักหน่วยมาหลักสิบไม่เดิน มื้อนี้คันผู้ใดต้องการกะบอกมา เดี๋ยวลงให้พ่อแม่พี่น้อง อ่ะ เฮามาเบิ่งของลุงทรงบัดนี้ เพราะว่าเปิดฟอเด้ ของลุงทรงสิเป็นผู้เปิดฟอหมู่เด้ คลิปแรก ก็เลยต้องให้เบิ่งหมดซุคนซะก่อนเนาะ คันผู้ใดเลื่อนผ่านก็บ่เห็นแล้วว่ามาดามสาธยายของไผเนี่ย เตรียมตัวแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง จะมีเสียงสังกะสีเนี่ยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ จะมีเสียงสังกะสีเนี่ยจักหน่อยเด้อค่ะ เพราะว่าวันนี้วันฝนตกเนาะ ฝนตกรินเด้อค่ะ มื้อนี้ ตกเมื่อคืน เมื่อคืน แล้วก็ตอนนี้ยังบ่ทันหยุดอยู่ ตอนนี้จะ 7 โมงแล้วเนาะ จะ 6 โมงกว่าจะ 7 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง แตกบนล่าง ลุงส่งให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง วันที่ 26 รูด 6 กับ 3 สองตัวหกหาง 61 64 96 43 73 93 สามตัวสามหาง 461 464 463 สองตัวเน้นสี่หาง เน้นไปที่ 61 64 แล้วก็ 43 แล้วก็ 93 สามตัวเน้นทุกหางค่ะ เน้นทุกหาง สามตัวจะมี 461 464 46 เอ๊ะ 461 464 634 แล้วค่ะ แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของลุงส่ง ได้ก็กราบขอบบุญขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ให้เลขออกปุ๊บให้ปั๊บ ถูกใจหลายๆ กราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเด้อลุงส่งเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องให้ถูกใจให้ทันใจ FC ทุกท่านที่ต้องการเนาะค่ะเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ก็เลขทุกตัวก็ให้แชร์แนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไปไว้ฝันก่อนพรุ่งนี้ถึงจะออกเนาะ วันนี้วันที่ 25 นะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ